อันนี้ต่อกันด้วยเลยนะครับ คนที่25นะครับ แม่ภัทรกันนะครับ ของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ25นะครับผม ต่อไปเป็น26นะครับ26ชื่อบงกฎเพชรนะครับผมของปู่อ้วนหมอเวียงครับ26นะครับ ต่อไป27นะครับ แม่ภวิตานะครับผมภวิตานะครับ27นะครับผมมาเขย่าสีเปลี่ยนเลย ต่อไป28นะครับนี่28นี่ชื่อยี่หวานะครับผมนี่ชื่อเก่าของเขานะครับ แม่ยี่หวาครับ28นะครับ อันนี้อยู่ในพาย200ดวงจิตด้วยนะครับ ต่อไป29คือน้องอายนะครับ ผมเอามาให้ดูกันนะครับ ของเก่านะครับ ของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ อันนี้คือ29นะครับ ต่อไป30 30จะเป็นแม่ปนัดดานะครับนี่มีชื่อเก่าเลยนะ30แม่ปนัดดานะครับปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ ต่อไป31คือแม่วันนะครับผมแม่วันนี่นะครับ อันนี้เป็นไขมันนะครับ31นะครับพอเขย่าแล้วสีเปลี่ยนเลยนะครับ ต่อไป32นะครับ32ชื่อแม่ขวัญนะครับ โอเคครับปู่อ้วนหมอเวียงครับ